เอาสีขาวไหม
เบนซินชอบไหมครับ
ก็
เอาสีขาวก็ได้ค่ะ
สีขาวเนาะ เอาเลยครับ
เกือบแสนเองไม่เท่าไหร่หรอก
แต่มันดูกองแกงยังวะ
มันไว้เผื่อเลี้ยวหรือเปล่าคะ
แต่มันแรงนะเขาบอก มีเบรกมือด้วย
ลูกว่าป๋าไม่สนใจอะไรแล้วนะ ถูกใจ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเบนซินจะมารีวิวกระเป๋าลากไฟฟ้านะคะ
นี่ครับ
เบนซินไปเดินเมกะบางนามาแล้วก็ถูกใจไอ้เจ้ากระเป๋าลากไฟฟ้าตัวนี้มากๆนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด3สีเบนซินมีสีอะไรบ้างครับ
สีฟ้าสีชมพูสีขาว
เบนซินซื้อสีอะไรมาครับ
สีขาว
เบนซินเอาสีขาวมานะคะ เบนซินซื้อมาในราคา ถ้าราคาเต็มมันจะอยู่ที่ 15,900 บาทนะคะ วันนี้เบนซินได้ส่วนลด 30% ซื้อมาในราคา 9,900 บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูในกล่องนี้เลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ พอออกจากกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องชาร์จแบตเตอรี่ตัวนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ จะมีช่องเปิดด้านข้างนะคะ
นี่นะครับ ผมไม่ได้เปิดเองนะ
เอ้า ครับมีด้านข้างนะคะ จะมีช่องเปิดปิดได้นะคะสำหรับเอาไว้ใส่แบตเตอรี่นะคะ แล้วก็สามารถเก็บของเล่นน้องๆ หรือเสื้อผ้าเวลาที่น้องๆเดินทางได้นะคะ ใส่แบตเตอรี่เข้าไปแล้วก็ปิดเลย โอเค ปิดดีๆครับ พอปิดแล้วนะคะ เดี๋ยวเป็นชิ้นลูกมาอยู่ตรงนี้ พอปิดแล้วนะคะ ก็จะมีปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านนี้นะคะ <laughs> แล้วก็เปิดไปเลย กดเปิดปุ๊บ แล้วเอาขึ้นยังไงคะ
เอาก็แบบนี้
ก็จะมีปุ่มกดแล้วก็ให้ยกแฮนด์ขึ้นนะคะ สินั่งเลย โอเค
ไม่ดีแล้ว
โอเค เรามาต่อกันเลยนะคะสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ กระเป๋าเดินทางไฟฟ้า อันนี้เป็นปุ่มกดเพื่อที่จะเอาลง หรือเอาขึ้นต้องกดปุ่มนี้นะคะ ใช่ไหมครับ เดินหน้าใช้ปุ่มไหนครับ
แบบนี้
แล้วเบรกใช้ปุ่มไหนครับ
แบบนี
เบรกคือข้างซ้ายนะคะ
้
เดินหน้าคือข้างขวา แล้วถ้าถอยหลังล่ะครับ
แบบนี้
ถอยหลังคือกด2ปุ่มพร้อมกัน ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็นะคะ กระเป๋าไฟฟ้าตัวนี้นะคะ สามารถเชื่อมบลูทูธได้ แล้วก็สามารถเปิดเพลงในตัวได้นะคะ โอเค เดี๋ยวจะให้เบนซินลองขับให้ดูเลยนะคะ ไปเลย เบนซินเปิดเพลงหน่อยครับ กดอีกรอบหนึ่งครับ มาเลย โอเค สามารถทำเป็นกระเป๋าลากได้ด้วยนะคะ น้องๆสามารถลากเองได้ เบนซินเดินดูครับ <laughs>
ยกล้อเม
ต้องยกล้อหน้าใช่ไหมครับ โอเค บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย